เราเราเราตีหนีมาใช่ไหม
ต้องต้องควานหาตัวก่อน
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยว่ะ หมายเขาได้ไปแล้วนะเฮ้ยโดนแล้วว่ะ
เฮ้ย
โอ้โหโดนแล้วว่ะ
อื ม แล้วมาแล้ว แจ๊บแจ๊บ
เอ้ยนะถ่ายผมบ้างนี่เอ้
อืม
ย
ครับ มาแล้วมาแล้ว
หรือเขาตกยังไงครับ
อืม
อยู่
มาแล้วโอ้ยใส่คู่กันเลยครับคู่กันเลย
โอ้โหนี่ครับ
มาแล้วนะ
อืม
เอออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
พอได้สนุก
เราเราตีหา
มีหมึกนะ
ศอกครับศอก
มีหมึกนะ
ตัวแรกมาแล้วครับ
ลากกันเลย
เปิดเปิดเน่น มันก่อนที่มันจะพ่น
ไม่หรอก นี่ไม่ถุงพี่ใหญ่จังอ่ะ
แกะถุงหน่อย แกะถุงหน่อย
ฮะไม่ถุงพี่ใหญ่กว่าผมอ่ะ
ผมผมเน้นไงวันนี้
เอาเอาให้เต็มนะ
เน้นไง
โอ้ยผมเข้าใจอ่ะ หนาปึก
พ่นมือเงือกมาด้วย ทำไมมันดึงแรงจังวะ
อืม
นึกว่าป่า
แดง อุ้ยควันดำมาแล้ว
นี่ไอ้หอม ไอ้หอมน้อย
หอมกินนี่จุ๊บ
รอเหยียบคลิปด้วย
เฮีย
เอาแล้ว
อันนั้นไอ้แล้วก็ไอ้อันนั้นกระดอง
เอาแล้ว
กระโดด
กระดอง
ลองน้อย
ก็ทำลองสองแล้วเนาะ
เอา เอาถุงใหญ่มาเกทับกันอีกอะ
ผลพวงจากปลาด้วย
อุ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าเพิ่งเปื้อน อีหอม
เออไอ้เหี้ยนี่ก็จะลอยอีกแล้ว
อืม อ๋อครับ ดองน้อยครับ
อืมอืมอืม
เท่ากันครับเท่ากันครับเท่ากัน
โอ้มันเลยสีชมพูเนี่ย
กระดองน้อยว่ะ
ปิ้นมาเลย
ก็ได้กันครบหมดแล้วนะ
อืม อีหนู
ครบครบคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายท้าย
แล้ว
จับยังไงเหรอครับ
ผมก็เดาเดา
ไอ้
นี่ไงบอกตรงปลายเส้น
อืม นี่ไม่เป็นหมึก
นี่ไง
กลับไปศรีราชากันนะ
นำเลยสามแต้มครับ
หืม
นำสามแต้มเลย
โอ้ยเค็มไปหน่อยเต็มปากเลยอ่ะ
ตับเหรอ
เฮ้ย ตามเราทันแล้วเว้ยไอ้หอมอ่ะ
อืม อืมเดี๋ยวเสียห้าบาทไม่เอา
หอม
อืม
หอม
อืม
ปล่อยมันใจเย็นๆอืม
ซ้ำว่ะมันซ้ำ
ซ้ำซ้ำ ซ้ำเหงา เอาขึ้นมาโชว์ดิ เรือกล้องนะเรือกล้องผมปรับนะยี่สิบนะ เรือห้าบาท จนยี่สิบห้าพอดี เฮ้ย
ครับ
โอ้เปิดวิดีโอ
อืมเอาวิดีโอก็เอา
กะ
ไม่ใช่ไอ้นี่สยาม
สยามเนี่ยขอ้งดี
โอ ยไซส์สวยไซส์สวย
ผมว่าตัวมันเนียนกว่า ของแจ็คเวกนะ
ครับ แพงแพงกว่าด้วยนี่
ไม่นะ
สยามเก้าสิบ
ร้อย
ตอนแรกยังถามเราอยู่เลย
โอ้ควันดำมาเลยอะ
โอ
จับตัว้บนว่ะ
โอ้ไซส์สวยเลย
โหไซส์นี้ ไซส์ตึงเลยเนี่ย
โอเค
สวยงามครับ
นี่นี่สองตัว
ครับครับ ครับครับครับ
<laughs> ดูดู มันไม่ดึกดึกไหม
ไม่นะ
มาแล้ว
ยอดไปเลย
วัดจนหมึกพ่นข้างล่างแล้วอ่ะ โอ้ สุดยอด โอ้
กลับ
ย
ไม่นี่ด้วยไม่ต้อง
สวิงไหม
โอ้โห ไซส์นี้
เฮ้ยแน่ใจเหรอ
ครับ
โอ้โห เป็นไงล่ะเขาขอตัวเดียวแค่นั้นแหละ
โอ้โหตายแล้ว
มาแล้วครับนะ
มาแล้วจะ
ยอดครับ
โอ้โห
อืม
แม่
ทีมงาน
เขาขอตัวเดียวแค่นั้นแหละ
สุดยอดครับตัวเดียวรอเลย
ทีมงานนวิน
ครับผม
เดี๋ยวไปส่งให้นวินดู
โอ้ย เชียร์แล้วเดี๋ยวโดนห้า
โอ้โหควัน
ผมหนีนะมานะเอาตัวขึ้นมาทันทีเลย
ควันดำมาเลยครับ อืมผลงานทริปรัน พอได้ตัว
อ๋อ
ว้าวพี่ตูดูดิมันสีสันมันน่าเย้ายวนไง
ผมก็มีติเนี่ย
<laughs> เย้ายวน เย้ายวนชวนลงไหล
การสีธรรมชาติป่ะเนี่ย
ฮะ
ที่การสีธรรมชาติป่ะเนี่ย
นี่มัน เฮ้ยทำไมเบาอ่ะ เฮ้ย ตามบ้างตามบ้าง มา
ไม่มีน้ำหนักเฮ้ย
มีตามไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้ จัดไปครับ เอาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วอือหือปรับมาครับปรับ
โดนเองแล้วมั้งกูนี่
ปรับห้าร้อย ปรับห้าร้อยครับเรือเปื้อน โอ้
โอ้โหโดนกระสุนหน้า
เป็นกันชนหน้าเอาถ่ายวีโอไว้ก่อนแล้วกันผมไม่เน้นหมึก <laughs> เอามาแล้วครับน้ำดำมาเลย
เฮ้ยเคยได้แล้วเนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ยโอ้โหเคยได้ด้วย
ตกใจเลย
โอ้โห
เนี่ย
เยอะแล้วครับ
เคยได้แล้วตัวนี้
แต่เยอะแล้วครับตอนนี้
ใหญ่ครับใหญ่
<laughs> เข้ากองเป็นโดน
โอ้โห
อือสวยสวย เอาเอาของเราบ้าง
โอ้โหแม่งถึงมาดอกท้าย งามไส้
เออผมทำสวยแล้วผมทำสวยแล้วเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัด
จัดการนี่ไปก่อน
ผมย่อนย่อนถือไว้ก่อน
เดี๋ยวผมจัดการนี่อยู่ตรงเสื้อผมพอดี
แต่ตัวล้าง
สิบเอ็ดเมตร
มาอีกแล้ว
กิน เขาเรียกว่าโยจุ๊บอ่ะ
โยจุ๊บ โยโยตัวล่างกลายเป็นโยล่อไปซะแล้ว
<laughs> อยู่ทำผลงานเป็นหยดยุบแทน
เปลี่ยนครับเป็นโยจุ๊บแทน
ไม่มี
สามารถฝากว่าน้ำลึกต้องใหญ่
ไม่
มาแล้ว
เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่ไซส์ไซส์ได้อยู่
สวยสวยสวย
พักถุงใหม่ใหม่เลย
ไซส์สวย
โอ้แดกข้างบนอุ้มข้างล่างแม่งอันนี้เขาเรียกว่า
ถุงใหม่ใหม่เลย
ถ้าพี่เสียดายน้องเลยว่ะ
โดนนะครับโดนแล้ว
อันขึ้นกว่าจะเอาลง
ยังไงวะเนี่ย
โคตรเหนื่อย
เอาปั่นมาครับปั่นมา เอาครับมาไหมเนี่ยมาแล้วน้าตู่
มาแล้วขาวโพลนมาเลย
ตัวไหม
มา
มีมี
ตายแล้วอ่ะกว่าจะมาถึงเรือ
คนมาถึง้
โอ
สับกระมองเลยเนี่ย
ขาว
ใสสวยครับใสสวย
ตัวตายแล้ว
อืม
ใสสวย
อ่ะกว่าจะมาถึง
สวยงามครับ
สับกระหมองเลย
สะดุ้งสะดุ้งใช่ ยิงมานี่แบบ นี่เลยสะเทือนเลย
ยังไม่โดนนะครับยังไม่โดนนะครับ
ตัวแค่นี้
ยังไม่โดนนะครับ
อ่าอีกแล้วครับ
โอ้ไม่เล็กหรอกนะใหญ่อยู่โอ้แม่งยิงว่ะ
อุ้ย
ใครวะเนี่ย
ยิงเข้ากล้อง
โดนน้าหัวเรือดิ
ยังดีเลย
ชุ่มชุ่มชุ่มฉ่ำ
น้ำขาว
ยิงเข้ากล้องเลยอ่ะ
โดนแล้วนะขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
แรงแรงแรง
เอาเลยเอาเลย ลองจุลมุนเอาเลย ค่อยว่ากัน
เดี๋ยวต้องหน้า
โอ้โห
ยอดครับ
หมดขาดแล้วบ้างจาน
ตายคามือ
เอาเอาลง
มีใครตาม
ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่
เออ ไม่มีใครตามไงผมตามมาเนี่ย
ไม่มีใครตาม
อย่าไปเกาะเรือนะเรียบร้อยเลยนะ
แต่หนวดโดนเรือนะอาจารย์หลุดเลยเว้ย
โอ้ย
ไปนี้แม่ง
โอ้มาแล้ว
ปลาวานอะ
ทำแล้วคู่กัน
โอ้ยเหี้ยหมิ่นด้วยว่ะ
รวบเลยไหล
สวยงามครับไซส์สวย
ไม่ต้องแล้วรวบแล้ว
โอ้โห
โยนนอกกระแสครับ
สุดยอดครับ
ตัวสามสิบห้าบาท
ยอดครับ
ว่า
อื
นี่
ม
ของมันคู่กัน
โอ้ไม่น่าโชว์เลย น้ำแตกเต็มเรือเลย
น้ำแตก
อ้าวร้อยแล้ว
อ๋อ
ร้อยแล้วตามนั่งเรือแล้ว
รุ่นของเราก่อน
โอ้ยเอาได้เอาได้เอาได้
หลุมมันอยู่ตรงนู้นนะ
เออ
เฮ้ย เรือ
เอาได้เอาได้
อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยกด
กดกด
โอ้ย กดกด
กดหรือตะกัว
อืมตาย ไม่ได้นะผมสัมผัสห้าสิบกรัมมา
โอ้โห แม่ถามมาแล้ว
ขาวอ่ะ เฮ้ยตรงนี้ไซส์สวยนะ
เฮ้ยไอ้ดองโอ้โห
โอ้ย
เขาเล่นแหวกแนวว่ะ
ยิง
ยกเลยครับ ยกก็ยกหักก็หักเลย
ไม่หักหรอกคันเนี้ย
พูดอย่างเงี้ยมาหลายคนแล้ว
จริง
ใครก็หัก
อ้าย
รอรอรอได้กันดองกันคนละสองสามตัว
โอ้โห
ยังไงไม่ได้กระดอง
มายังไง
ตายตายตายอีหนูใจเย็น
หล่นปุ๊บแล้วปี๊ดเลยนะ
โอ้ย
แตะตูดแตะตูดรู้เรื่อง ไอ้ดองเนี่ยแตะตูดรู้เรื่อง
มันหนักกว่าตะกั่วเยอะเลยนะ
เอา
สวยสวย
สวยนะสวยสวย
สวยสวย
รอบนี้
เออไป
กินไม่โดนนะ
จาน รอยนี้เหลือจานคนเดียวแล้วนะ
ผมรอได้ทิ้งสองตัว
เมื่อกี้น่าจะจับคู่แล้วโยนสองตัวก็ซัดแม่งมาเลยนะ
อืมมาชมบรรยากาศรอบๆเรือบ้าง
กลัวก็อุ้มแม่งมาเถอะ โอ้โห โอ้โหว่ามันไม่จับ เรียบอาวุธมานี่เอง ทหารบกเรียบอาวุธ
วันนี้วันที่แดดเป็นใจนะครับร้อนดีมาก
เดี๋ยวผมพาไปเล่นน้ำดูสาว นี้เราก็ไม่ต้องไปก่อนร้านมั้งเนาะ แม่งอยู่แถวเนี้ยสามสี่กองเนี่ยเนาะ หลับไปหลับมาเอา รอช่วงจังหวะมันจับเราน้ำเดินเนาะ ไปเดี๋ยวก็กลายเป็นว่าขี่หนีหมึกไปไม่นู่นไม่ได้อีกตาย
มันไปแคส
รู้รู้แล้วว่าคันรันมันตรงงานมันดียังไง
อืม
เออ
ต้องหามาสักคันละ หกฟุตหกหรือว่าเจ็ดฟุต
นี้หกฟุตสองครับ
หกฟุตสอง ฟุตรันไม่ต้องการยาวนะ
ครับสั้น
ใช่ต้องสั้นครับ คันแม่งเบาไม่ใช่
เฟนบิกก็เบานะ
เออ
แต่เฟนบิกไม่มีเนาะ
ไม่ไม่มี
ไม่มี
มันมันเป็นปลาย solid ก็จริงครับแต่ว่า weight มันต่ำมาก
แต่พูดถึงเบาเบา
โอ้โหโคตรเบาอ่ะ
ในรุ่นเดียวกันเบาเลย ลุ้นทุกไม้วะ มันเปิดแล้วฮะ ลุ้นเลย
เปิดเรืออะไรนี่
ชื่อว่า
ได้ได้
ฮะ
จากจากตัวเออติดติดตัดติดง่ายสุด
อืม อืมเอาเนาะ
เดี๋ยวก็รู้
ไก่ยัง มาแล้วขาวๆใช่
โอ้
โอ้ยไอ้ดองมาอีกแล้วว่ะ
ดองเหรอ
หวานจังอะนะ
หอม
โอ้หอมใหญ่
หอม
หอมใหญ่หอมใหญ่
เอาดิเอาเลย ไม่หักก็ขาด
หนาเขาบอกอยู่คันนี้ไม่มีเขาหักไม่ ยอดไปเลย
โคตรร้ายไม่มีตัวตายตัว
เฮ้ยเป็นนี่อร่อยครับ
อืม ไม่ต้องมาพ่นนะ
เดินเดิน
อ้าวสวยงามครับ สวยงาม เราก็ขุดกันต่อ
ถุงมาให้หน่อย
โอ้ย
สี่ท่อนได้ไหม
สีท่อนก็ได้
ใสๆครับใสๆเลยครับ
โอเค
ถ้วยร้อนครับ บอสถ้วยร้อนต้องเข้าแล้วครับตอนนี้
ร้อนแต่ถ้วย
ดูดิ
หนวดยังเดือบๆอยู่เลย
หอมเลย
ปิดไว้ก่อนกินพรุ่งนี้ โอเคครับนี่
กินไปฝั่งนู้นเลยกินฝั่งเดียวเดียวเดียว เฮ้ย
เอานี่ไงต้องอีกอ่ะ
โคตรหนักเลย
โอ้โห
นะ
กินทีละสอง
โอ้โห
โอ้
มามาทีหลัง
ไซส์ใหญ่ด้วยอ่ะที่ที่มาเนี่ย
โอ้
โอ้โห
หล่อจังเลยครับ
โหดเกิน
หนักหายเลย
โอ้
เขามีสูตรไงเขาโดนตัวนึงเขาเลี้ยงไว้ก่อน เขาคู่มัน
แล้วโจ๊กก็แล้วโจ๊กก็สารอ
ผมรอดูคู่อยู่
เรียบร้อยครับคู่ก็เอาไปซะแล้ว
อ่ะ
โจ๊กโดนแล้วครับ
จับตอนนี้กำลังจับอยู่ทีละคู่เลย ไม่อยากจะพูด จับดีอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
รอดูตัวมาแล้ว
ตัวมันก็จะสวยๆหน่อยนะ
โอ้ย
มามาเลยมาเลย
สวยจริงครับสวยจริง โอ้ยเต็มเต็ม แม่นมากก็แม่นมาก นี่เหรอ
โดนแบบเขาเรียกว่าอัปคัตเขาหน้าเลย
นี่แหละครับคือความมันของมัน สวยงามครับสวยงาม
ผมครับ
โอ้โหนี่สองตัวเต็มถุงเลยโอ้โห
โอ้โหสองตัวโล โอ้ยโหดมากครับ หมายโหด
โอ้โห พี่เพียว ลองขอมาอยู่กับข้างเรือลำนั้น
ย้ำโหดโหดเดี๋ยวโหดขาดคาอีก
ซ้ายขวาได้หมดไอ้ดองน้อย
โอ้
เฮ้ยอะไรกัดมาวะ
ไม่มั้ง
ไหนยกมาดิยกมาดิ อะไรนี่
เอาดิแช่
อืม
แช่แล้วก็ย่างเลยเนาะ
สวยงาม แจ๋ว โอ้
โอ้โหตัวนี้นึ่งมะนาวนะครับ
ดับช็อตอะใช่
โอ้ใจแม่งถึง สามจุดศูนย์ สี่คูณร้อย
ดูเสื้อกูก่อนดูเสื้อกูก่อน
ระดับอาจารย์มาแล้วไม่ได้ได้ไงดู
โอ้ยมาอีกแล้ว
เออตัวเท่าควาย
เสื้อก่อนว่าเสื้ออะไร
เออมามามาเนี่ยหาหมึกไปต้มเป็นนึ่งมะนาวให้เมียสิ